มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับในการสร้างและออกแบบเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จัดสร้างขึ้นโดยทางวัดเจดีย์หลวงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็โดยออกแบบแม่พิมพ์ออกแบบพิมพ์เหรียญนะครับ ก็โดยการที่พระอาจารย์มั่นนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ท่านฟังนะครับ สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านได้เล่าว่าท่านได้ฝันนะครับ ฝันหรือนิมิตของท่านนะครับ ของพระอาจารย์มั่นนะครับ ว่าท่านน่ะได้เดินเข้าไปในป่านะครับ ฝันนะครับว่าเดินเข้าไปในป่าลึกรกมากเลยนะครับ ก็เดิน ฝ่าดงพงหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ จนทะลุชายป่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เจอกับ ทุ่งกว้างนะครับ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แล้วท่านก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินมาเจอขอนไม้ท่อนหนึ่งนะครับ ซึ่งล้มตายอยู่นะครับ ขอนไม้ท่อนนั้นน่าจะ เขาเรียกว่าไม้ชาตินะครับ ไม้ชาติมันล้มตายลงแบบผุพังแล้วนะครับ ท่านก็ เลยยืนพิจารณาดูท่อนไม้ท่อนนั้นนะครับ เพราะว่า พิจารณาดูแล้วนะครับ ก็ว่าไม้ท่อนนี้ก็คงจะไม่ได้ฟื้นไม่ได้ น่าจะไม่เติบโตฟื้นขึ้นมายืนต้นอีกต่อไปนะครับ ท่านก็พิจารณาดูสักพักหนึ่งนะครับ ทันใดนั้นก็ มีม้าสีขาวนะครับ ม้าสีขาวสวยงามตัวหนึ่งได้เดินเข้ามาหาท่านนะครับ ท่านก็ได้ขึ้นหลังม้านะครับ หลังม้าตัวนั้น แล้วม้าตัวนั้นก็พาท่านวิ่งไปนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเจอกับตู้นะครับนี่นะครับ ที่มาของชื่อเหรียญนะครับ นี่ครับข้างหลังนี่นะครับ นี่นะครับ มีพระอาจารย์มั่น มีม้ามีตู้นะครับ ม้าที่ท่านนั่งบนหลังม้าวิ่งไปก็จะไปเจอตู้อันนี้นะครับ นี่นะครับ มองดูเป็นตู้ลายกนกที่มีความสวยงามนะครับ ท่านก็คิดในใจนะครับ ท่านก็คิดในใจว่าตู้นี้คงจะเป็นตู้พระไตรปิฎกอย่างแน่นอนนะครับ ท่านก็จะ ลงจากหลังม้าเพื่อจะไปเปิดดูว่า ใช่ตู้พระ ไตรปิฎกจริงหรือไม่นะครับ แต่ท่านก็ได้สะดุ้งตื่นจากนิมิตขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับคำบอกเล่าของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ที่เล่าให้ลูกศิษย์ท่านฟังมาแบบนี้นะครับ นิมิตของท่าน ท่านก็เลยตีนะครับ ความหมายฝัน ที่ท่านฝันนะครับที่ท่านนิมิตว่า ท่านได้มาถูกทางนะครับ ถูกทางแล้วในการปฏิบัติธรรมของท่าน น่าจะ เป็นทางที่ ถูกต้องนะครับที่จะนำท่านไปประสบความสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานนะครับเพื่อให้บรรลุธรรมแล้วก็นิพพานนะครับ บรรลุธรรมในขั้นสูงสุดของท่านนะครับทางนี้นะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้มุ่งมั่นในการปฏิบัติ ธรรมนะครับในสายนี้จนกระทั่งท่านปรินิพพานนะครับหรือบรรลุธรรม ชั้นสูงสุดเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นที่มาของเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่น่าสนใจมากๆนะครับนี่นะครับก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับพุทธาภิเษกที่วัดเจดีย์หลวงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับแล้วก็เกจิอีกมากมายนะครับที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้นะครับก็อย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับหลวงปู่คำแสนวัดป่าดอนมูลนะครับแล้วก็หลวงปู่ทองบัว วัดป่าโรงธรรมสามัคคีนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นอีกมากมายนะครับ ก็เป็นเหรียญที่พิธีดีพิธีใหญ่ความตั้งใจสร้างนะครับอย่างดีนะครับเรียกบูชาครูด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับเนื้อที่จัดสร้างก็ มีเนื้อทองคำนะครับมีเนื้อทองคำก็ประมาณ10 กว่าเหรียญนะครับ10 กว่าเหรียญเนื้อทองคำนะครับมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็ประมาณ100 กว่าเหรียญนะครับประมาณ100 เหรียญนะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ ทองแดงแบบนี้สร้างประมาณ 10,000 เหรียญเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 10,000 เหรียญนะครับเหรียญสุบินนิมิตนะครับออกปี 2521 นะครับ 2521 นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงจะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับถ้าต่อโค้ดก็จะเป็นโค้ดตัวจอรอนะครับตัวจอรอนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับแต่ความสวยนี่นะครับความสวยต้องยกให้เลยนะครับเหรียญนี้สวยกริบนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับสำหรับการพิจารณานะครับการดูเหรียญตัวนี้ก็พิมพ์ทรงมาก่อนเลยนะครับถึงจะเป็นเหรียญกลมเลยนะครับค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับประมาณเหรียญใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทของเราอีกนิดนึงนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นนั่งสมาธิแบบเต็มองค์แบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญกลมแล้วก็นั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะเถระนะครับข้างล่างนี้จะเขียนว่าอนุสรณ์ลำลึกนะครับ ขอบนะครับขอบนะครับผมเรียกว่าเป็นกลีบบัวแล้วกันนะครับเป็นแท่งๆซี่ๆนะครับล้อมรอบนะครับนี่นะครับยกสูงขึ้นนะครับด้านหลังก็ตามคำบอกเล่านี่นะครับมีตู้พระไตรปิฎกพระอาจารย์มั่นมีม้าสีขาวนะครับจะระบุพุทโธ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 นะครับคำอธิษฐานนะครับนี่นะครับสุบินนิมิตนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเหมือนกลีบบัวเหมือนกันนะครับยกสูงขึ้นมาเป็นแท่งๆแท่งๆแบบนี้นะครับนี่นะครับลักษณะพิมพ์ของเหรียญนะครับดูพิมพ์หน้านะครับความคมชัดนะครับความคมชัดพิมพ์หน้าพิมพ์ทรงนะครับตัวฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเหรียญตัวนี้พิมพ์หน้าหลวงปู่มั่นนะครับด้านหน้านะครับนี่นะครับ ด้านหน้า จะเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับนี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับ ถ้าส่องดีๆเอียงดูนะครับจะเห็นเป็นเม็ดในตาข้างในดวงตานะครับ จะมีเม็ดในตาอยู่นะครับกลมๆเล็กๆทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ นี่นะครับจะเห็นเม็ดในตาอยู่นะครับกลมๆนะครับเล็กๆอยู่ นี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับ ความคมชัดนี่นะครับริ้วจีวรพวกนี้เป็นกีบเป็นแท่งคมชัด นะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามอีกนะครับนี่นะครับ นิ้วมือครับนิ้วเป็นนิ้วนะครับนิ้วเท้าเป็นนิ้วเท้านะครับคมชัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแท่ง ขึ้นมานะครับไม่อวบไม่บวมนะครับนี่นะครับจะเป็นแท่งแบบนี้นะครับเรียวๆคมๆนะครับ นี่นะครับลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ จะเป็นแท่งขึ้นมาชัดเจนแบบนี้นะครับ ไม่อวบไม่บวมนะครับเป็นแท่งเรียวๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ภูริทัตตะ เถระนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ขอบตรงนี้นะครับขอบ ผมเรียกกลีบบัวแล้วกันครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแท่งๆนะครับกลีบบัว นี่นะครับนี่นะครับเป็นเม็ดแท่งๆนี่นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับต้องแบบนี้นะครับผิวเรียบตึงนะครับสำหรับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับความคมชัดก็ต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะ ตู้พระไตรปิฎกนี่ครับลายกนกนี่ต้องติดคมชัดมากๆนะครับ ลายกนกต้องติดคมชัดนะครับ นี่นะครับถ้าส่องดูนะครับ ลายกนก ติดคมชัดสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นสายเท้าของพระอาจารย์มั่นนะครับเส้นริ้วจีวรนี่นะครับคมชัดเจน นี่ครับองค์นี้ก็ผิวเทพๆเลยครับหน้าตานะครับ นี่นะครับต้องคมชัดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขาม้านะครับขาม้าต้องเป็นเส้นคมชัดนะครับ นี่นะครับต้องเป็นเส้นของคมชัดติดชัดเจนนะครับขาม้านะครับพวกกิ่งไม้ทั่วไปนะครับต้องติดเห็นคมชัดนี่นะครับ จะเป็นเส้นคมชัดเลยนะครับเส้นขาม้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าตาม้านะครับชัดเจนสวยงามแบบนี้นะครับ กิ่งไม้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ต้องติดคมชัดแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงสระอีนะครับคำว่ามิดนะสระอีตัวนี้นะครับตรงกลางนะครับจะมีเม็ดเนื้อเกลือนติดอยู่นะครับจะมีเม็ดเนื้อเกลือนติดอยู่นะครับ นี่ครับ ส่องลงไปจะเห็นแบบนี้นะครับนี่นะครับตรงสระอีนะครับตรงกลาง นี่นะครับ แบบนี้นะครับตรงใต้ห่วงเหรียญหรือพื้นห่วงเหรียญตรงนี้นะครับจะมองเห็นเป็นเส้นๆตรงๆวิ่งเรียงๆกันนะครับนี่นะครับจะมองเห็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นๆนะครับนี่นะครับ พื้นห่วงเหรียญนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กลีบบัวจะเด้งๆนูนๆนะครับด้านหลังนี่จะยกสูงนะครับ นี่นะครับ กลีบบัวนี่นะครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ต้องคมชัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดเหรียญฝั่งนี้นะครับ จะให้ดูบริเวณนี้นะครับประมาณช่วงนี้นะครับนี่นะครับคำว่าภูรินี่นะครับหรือประมาณช่วงสัก13 นาฬิกานะครับประมาณ13 นาฬิกาช่วงนี้นะครับ นี่นะครับพลิกขึ้นมานะครับเบอร์ตัดนะครับ นี่นะครับนี่นะครับช่วงนี้นะครับเห็นเราเป็นฟันเฟืองถี่ๆลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับช่วงนี้นะครับประมาณ13 นาฬิกานะครับหรือประมาณคำว่าภูริทัศน์นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้จะเห็นเป็นรอยฟันเฟืองถี่ๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับเป็นแท่งแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นตัดฉีกหยาบนะครับลงมานะครับนี่นะครับตัดฉีกหยาบลงมาแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็นี่นะครับ ลักษณะตัดก็จะตัดฉีกหยาบๆลงมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเบอร์ตัดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมไว้มากๆเลยนะครับนี่นะครับทั้งการสร้างทั้งประวัติในการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับเหรียญสุบินนิมิตนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับปี 2521 นะครับเหรียญนี้สวยปี๊ดเลยนะครับไม่ผ่านการใช้คมๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ EP นี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ